ได้ฝ่ายผูกแขนได้ผ okay. uh ูกแขนลูกไฮเต้าอลไรบอกก่อนมองยันยอดอ้าวมันมันเป้ามันเกิดกเปันหัตุ้งยันมันกระตุ้นไปเลยเลยคิดยังก็บอกอ่าอ่เอามีอยู่ฝ่ายผูกแขนในธงนี่ไปวัดที่ไหนได้เช่นเดียวได้พอจับน้ำกันเนาะจับน้ำกันอันนพ่อเป็นผู้ปลูกเด้ออ่ะเนาะพ่อเป็นผู้ปลูกเดียวจับน้ำกันเนาะอ่ะอันนี้อ่าใช้กำมือเอาก็ได้อ่าจะมาแก้เนาะ เต็นน้องเป็นเอ็นเล่คนใหดีกวดเท่าเลยแบ่งเลยเจ้าของดูที่นี่ยังไเศรษกิไปยยันตน้ต่อไปเบ่งแพอเนี่แล้วเท่าเลยสุุอยากมันจะเป็นสุกสุขลายลายตุกไปในปีเก่าสุกทีที่งามงตุกมาในปีใหม่จะชันก็ได้ชันก็ไ้เอาเนาะพี่น้องพอแล้วก็ลืมเลย นี่แหละเอาเนื้อกินมาซอยเบื้องต้นก่อนพอได้กินได้ยากก่อนเดียวต่อไปก็จะทั้งแม่ป้าแม่น้ำพ่นว่าเรื่องเรื่องลันชาาง่นจังว่าเรื่องเรื่องลันชานต่อไปเรื่องนี้แรกก่อนเนาะอยากซอยน้องเพิ่นกะนนี้บัญชีพ่อเพิ่นเดี๋ยวพ e. ี่น้องเดินบ okay. ัญชีพ่อเพิ่นอ่าแต่ว่าย่ำเดินพี่น้องเดินถ้าว่าอยากผักมาเนี่ยต้องซื้อซื้อนอ่าพอคำพูอะ

มาต่อ EP ที่สองพี่น้องเลยเอาเครื่องเหมาะให้น้องเพิ่นก่อนเนาะเบอร์อะไรบ้าง Ừ. đôi đôi rồi <laughs> <Đôi, đôi. cười> <laughs> bình yên năm canh <laughs> eh, nóc đôi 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 này đôi đôi, đôi. <laughs> đưa, đôi, mà đôi, đôi. Nó không chạy nữa không kiếm

เจ้าเดียวโอเคมีมีมือนาด้วยเป็นทีเจ้าเพื่นเพ่นว่าเป็นมูกันเพ่อนว่าเาสนเกมาสนุก้าสนเทางนอนนะครับไปเจ้าเจ้าหิวเข้าไป ซอยเนคนน่อยเะมีลของไอ้กะนะเนออันนี้ของไอ้เตียงโอยกะเข่าอันนี้เข่าเนี้วนี่เขาเจ้าเด้อแล้แกะนี่เป็นเป็นพวกเสือผ่านาเพแล้วก็มีลายยาอยู่ในเป็นสบายบนนานเ่าอยันเครื่ังกลัว ดูด้วยเอาไป่อยเป็นตุนต้นก็ได้ใดๆก็จะมีหายวิธีดอนมันี้เป็นของอ่านมจมีปากกระปองมีใช่ยู่ดีมีแห้งได้เลลูกได้เดด้ใช้สุขภาพแข็งแรงเด้อู้มาใสันได้ให้บ้านให้เมืองไห้ได้กันโซ่ไห้ลากม่้ลากด้วยให้มัน

ขอบใจอะลาเนาะมียังกะอายกะชิมาเบิ่งอยีทะเนึงเนาะเป็นไงก็สู่ๆด้วยเนาะเป็นไงก็สู่ๆให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้ป่าเนี้เนาะมันจริงเดือดล่ายก็ให้มันผ่านกันจ้ะโดยตกแต่ไม่ตกตกเขานอนและมีแต่ว่าทั้งได้แต่นี่แหละเอาเนื้อกินมาซอยเบื้องต้นก่อนพอได้กินได้ยากก่อนเดียวต่อไปกัน ไอ้ทั้งแม่ป้าแม่น้ำพนว่าก่เลี่ยงเรื่องนด้วยเราดมใส่กันไรค่ะสวัสดีจังหวะเรื่องเรื่องชานต่อไปเอาเรื่องนี้มันแรกก่อนเนาะแมนเอาเนี่ยกินเนื้ออยากอะไรกินอิ่มนอนรับสบายก่อนเไม่องกินอย่างไรเด้อเพราะว่าเด็กน้อยเดิกินอย่างงี้มันกระทบกระเทือนจิตใจเนาะ ยังมันผิดไปทีเดมันหวาดภาวะได้อไดยานเลยคับนเสียวนเสียนเสียไปสแม่ยนัน่ือห้รักนีมีลายคนอยู่ตอนตนี้จะเนมาจะนอนจะมีลายคนยังื่เ้าปฏิภเพิ่นไปนั่นย้อมทำวาทีแ้นำตาลท่ดึงผู้บอกการทขงการ เขาบอแมเราขมาถ่ายแต่ว่าม้าทางาะวันทำอะทำแบบนี้ทำอะไรเนมืออื่นนะเขาบอกเป็นมืออื่นเป็นมืออื่นต้อมือื่นะมืออื่นเดี๋ยวานองสว่าโอเคโอเคเหมือนอาจาระใช่ไหมได้านารงานหายทางความยุติธรรมเียนหาเป็น ไอ้ได้ความมีตำแกน้องให้ให้ครอบครัวสบายใจให้บุญทวีอ้บุญทวีเล่นต้นเอุญีแไอ้บุญทวีแหลเบื้องต้นแล้วก็พี้คี่วยการประสานงานอทั้งทางส่วนใือนคือยังไงที่ิ่จะต่อยทำได้ ดีใจน้องๆหลายๆเลยครับใช่สู้ๆไงหล่ะเดี่ยเป็น้อเดียวกัพอเพิ่นจะเป็นเป็นคนเมืองเดียวกันมันจะพองเอคิดจะว่าพวกกันอยู่เมืองจอมยจรกันมามาใช่เห็นคนบ้านเดียวกันมาอยู่แกงเกาะอ่าได้อยู่แกงเกาะเปิ้นั้นเปิ้ลนัลำพันธ์เปิ้ลนั้นลำพันได้เออคนบ้านลำพันธ์พันธ์มัยไปยูไปเข้าไปเรื่อยอยอะคลิปลงอยู่บ้านลำพันกับพี่ติดตามเราขี้เพื่อลองลองลอง น้ำท่วมนี่น้ำท่วมันทางเหรคนมันนอนเรื่องอมันถ่วมเนาะบ้านดําในบ้านดูดําในบ้านมันบ้านดํามันเป็นบ้านตามบริเวณมาบ้านบ้านขายแห้งต่ำแบดเนี้ยแห้งท่วมตลอดเคนนี่เป็นเป็นผู้หญิงน้ำเส้นลดลดก็ขึ้นมากเลยยังน้อยอยู่ในใน ในเหตุการณ์นี้ไอ้ซอยบนต้นตัวนี้แต่กับไอ้เตียงงานเจนุกมีชิบยามเขามาพับโนอื่นแล้วที่เขามาอีกตอนเดี๋ยวเจ้านั่งรถน้องเลยบ่ปล่อยตาไอ้เจ้าเดินผู้เดียวหรอกไอ้น้องตอนนี้พี่จิมนอนรับหือไอ้เตียงรอกับเจ้สองเราเนาะนอนรับก่อนทางสุมเฮาบ่ปลาบ่ทิ่มเนาะ ซัพพอตไปที่ะขันตนโดวยาเรับโบได้มีแต่คอยไปแหแล้ตาม่านตอนโดยโเดี๋ยวมือเดี๋ยวไปเกม่ยากยากเลยเนาะ้คนไทยูหแม่พน้อยู่รีบัญชีน่ะ้คนนี้คือบัญชีะอนนี้ครีได้ยงมเนาะแม่เออเกวซื้อเพิ่นนะซื้อแค่แล้ได้ตรงกเลขบัญชีอยาจไปแอบชวนเพิ่อนบัญชีเราเองซื้อเได้เพื่อไดำหนาไปละทำ ผัวคำผัวาคุณต่วอันนี้เป็นมนาที่เจ้าเนาะมือนี่ต่ว่าเมื่อนี่นต่รเห็นวทวีบอกว่าถ้านองไปได้แล้วเนาะอโอเคพี่น้องเอานี้รอก็ได้นี่นะถ้าสมมติว่าผู้ริจากซอยน้องเพิ่นกับอันนี้บัญชีพอเพิ่นเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเป็ชีพอเพิินออาแต่ว่าย่ำเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่า อยากผากมานี่ต้องซื้อซื้อนี่อ่าพอคำพูอ่ะตามนี้เลยเนาะใช่อ่าคำพูอ่ะอ่าเกตตะวงคือคือซื้อต้องตามนี่เด้อจังโอนมาซอยเพินเนะ่นน่ะนะอ่าถ้าว่าบัญชีอืน่นเท่ากะแล้วแตร่รักผู้ใดมั่นใจที่ว่าเป็นเพราะว่าสะพานบุญเท่ากันกลายเนาะผู้ใดมั่นใจได้จังโอนไปพูนั่งก็ได้แต่ว่าถ้าวบมี <c oughs> ตัวต,วตนนะบุญได้โอนได้พี่น้อง,อง <c oughs> มือน,นี้มันกระจายเอบมากกันไปเสียโอกาสเนาะแม่ โอกาสลายน่โนบัญชีนี่แหละถึงเมื่อปล่อยผลเทแท้คือคพูเกีตาวงแมนมมนแมนบัญชีอื่นกแต่ให้เบิงพูทีว่าคือซอยเป็นประจาคือแบบว่าเออดื้อแมมนแมนอถ้าว่าแบบเป็นเพจช่างคือมันะไบมี่ตัวตนบูมี่จะเป็นไผ่เป็นหญ้าอะไรกัมมิจะเอาคลิปคุณนั้นพวนี้มาลุงชื่องเงียอย่างให้โอนไปแบบนั้น แต่มันสีสีเงินบบหอดเพิ่นเนาะเราจะ่าโอนไปแล้วคือบบเห็นไปจะเทื่อเพราะว่าบางคนกับเรื่องรักการสอมันมีหลายรูปแบบบางคนก็ากเห็นอยากเห็นที่ว่าอยากเห็นอันนะ่ะเวลาเอาเครื่องมาะหมะ่ม,ะมาอย่างแต่ก็ให้อ่านชื่อพอนพนพิน่มเด็กก็แ,แต่แต่ใดไว้ใจท่านใดกันเอาคอยไปท <ไป S 1> ่านั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นสี่ลักของโบเพิ่นเนาะอ่าแล้วก็โอนเขาบัญชีพ่อเพิ่นนี่ก็เป็นการดีพี่น้องแต่ว่าเบิ่งชื่อให้มันถูกต้อง อยงอุ no. No. Okay, so like ่นเนาะนะไปอยากให้อ hmm. mm ุ hmm. ่นไปมั่วเลยกับเด็กที่ทำบุญแล้วก็บไม่ได้บุญนะเป็นของเงินบริสุทางครอบครัวเพิ่นมาสันสดนะอ่ามีแต่แท้ๆนี่ก็ฝากให้ทั้งพ่อเป็นในนามอ่าเป็นผู้ปกครองขอบคุณขอบใจเพื่อนเอเด้อผู้ใหญ่ผู้คนช่วยบัดรถูกผูกทุกคนนั่นแหละตีเงี้ยตีใหม่โดย สภาพแข็งๆมุดผูกทุกคนเจนนกกันด้โดยใหเฮลาให้รวยเนาะผู้ใหญ่เพิ่อนว่าที่มาหอดแล้วก็ดีบอกท่านด้มาหอดก็ดีก็บซอยกันเด้อซ์สยกุไหลกุแท่ให้กันขับใจเพิ่อนไุขรับที่ให้กำลังใจทั้งบนเตียงเองก็บเมนเมนยังหากะหู้ข้าวเนาะนัดกันเมื่อคืนนี่ปุ๊บปั๊บุ๊บก็มาเลยมิเติซื้ออาหารการกินมามอบให้เพิ่นก่อดให้จัง เรื่องซอยเรื่องใหญ่เรื่องเพิ่นเรื่องซานกับจังหวะกันอีกเ<อ><อ>ื่นหนึ<อ>่งพี่น้องเล้วก็มุกขอบใจเดอ้อเอฟซีบาซูกูจุกุนติดตามนะครับแข้งเนาะมาฮอดเอ่อนฮอดซานน้องคนเรื่อย่อยแล้วกีฬาไง,าางยูย่ดีมีแห้งบาซูกูจุกุนมุกขอบใจหลายๆเด้อทั้งเจนกและแต่ทั้งฝ่อีกทั้งฝูหลายฝูหลายคนเท่ากับโบจักชื่อเสียงเรื่องน้ำภายในนะจะมาช่วยกันเด้อขับใจบาซูกูจุกุน้ที่โอนเงินโอนค้ามาเข้าบัญชีเพื่อนเองก็ดีเนาะอ่าฝากมาทั้งภายก็ดีก็

จาก đây เ่าแม่ดูสบายดียูดอ่าพี่น uh. ้องกันบ um. ่เพื่อนใกล้กันบ่อโอ้เพื่อนอยู่นี่เออพักงานไหนเอาบ้ามั้ใชเบิ่งดูเอาให้เบิ่งกันได้ดินีดีเกดเกินเฮากันดีดีปวตกมีเปวใจปัเอปวไปใช้เลย ได้หลายปีได้เออรับปลุกพักไหนดิที่ขักเออเออเออปลุกพักกินได้เอ้ยวันน้ปลูกค่ะโอ้งามแม็นควอมแม่ลาว่าอยู่ได้เนาะอยู่กับไผ่ใช่เจ้านะยู่เห็นบะยู่กับลูกสาวหล่าลูกสาวพีวีอะเออกัะมู่เพื่อนแหละนี่ลูกเขาหนะเอ้านางผู้ป่ะึกตีนี่นะไม่ได้ช่วยกันบ่ลูกเขาแบบไผ่เนี่ยเพราะว่าแม่คุมได้เลยเอาแล้วบ่ให้ไป อันนี้ก็อันนี้ก็คาดเจ็บเนาะโอ้ยเอาเป็นเป็นอะไรอันนี้น่ะที่เจ้าเองบอกคือว่าอยู่กระท่อมกระตูมาหนิอัี้ถูกเพเออดินเท่านีใเท่านี้แหละไอ้เอ้ยโอ้ดินอยู่นี่โดยอืมดินตัวเองดินเจ้าเองเลยเนาะอะไรกันอ่แม่นดิเตะหรืดินผ่เถ่ายไม่เถ่าตะกี้เออเดี๋ยวยูผ่าถ่าปั้นหายตะกี้เดี๋ยวอยู่นี้บบบนี้เจ้าเห็ดเรียกยังเจ้าเขาบอกเหตุเรียกยังไงเออมีมีแต่ลูกหาได้เขาก็ะหายซ้ำเขาหายได้เออ มันนั่นคือคือมีหลายกระถอกกระทอบหมอนแท้นี่เออลายกระทอบแบบทบนี่หันข้องลูกซาลูกซาลูกายล่ะลูกไซโก้โอ้ลูกไซโก้ดูไปเห็ดวิ่งอ้แรกแบบอยู่นี่นี่แล้วก็แบงแบงแบงหน้าที่กันไปเห็ดนะครับเงินคืนจะมานนนงานเงินงานทำเงินงานลูกเออลูกไพลลูกลูกายว่าเออหาคนเขาก็อยู่ดมลูกดมเมียครับแล้วเจ้าชื่อจังก็ เมทุ่มโดยเออพอเห็นเราก็ไปยืนว่ายืนคุยอยู่หันพี่น้องเนาะเออเป็นหมู่กับลูกห้นี่แหละวเออพูดแล้วมือหนามือในพูดแล้วเนาะลงมาใหม่อ่าใงฉิฮานี่ฝากเนี่ยต้อนมาพี่น้องเอลยมื้อนี้ก็มาผึบพับอ่าโดยโดยดีแล้วเนาะอ่าเบิ่งแย่งกันพี่น้องเลยมามาต่อก่อนเล็กหน่อยพี่น้องเลยเนาะก่อนสิก๊ับ ว่าเมื่อนี้ไปบทบททั้งในเรื่องโน้ตโนาะบทันเป็นมืออื่นเดี๋ยวเดินเนาะพี่รองเนาะก็คือว่าแหละอบอต้าก็ได้ลงมาฮอดนะครับลงมาเห็นแล้วเพื่อนทานน้องเพื่นอนอากาศจะทานพี่น้องเพื่อยูพี่น,อน้องเนาะพอ,อดีว่าไอ้เพื่อนก็ส่งคลิปมาให้เบิรงแต่้จะเศร้าพื่นแหละเห็นอยู่บ่สไปสันเนาะเด็กน้อยอยู่ทางสวรรดินนเขตไปสันตีกันไปสันเนาะโอ้ยเบิรงแล้วสงสารน้องเพื่อนเด้อไปสัน กประมาณจะคนเนาะหอดบันอ่าสิบคนผู้ทีแอนตีเจ้าเล่เทนะผู้ชายนะอ่านอกาเดือหัวเข้ามาหลายคนเลยมีกระเพาะแบบหมดจำพวกหมักใส่หมกนอกยางนะก็สั่งเขาเอิ่นกันผู้ชายในปีนะผู้ชาย่นี่ยพวกผู้เบาเขาคืนแเ้าจะพวกผู้ายนะประมาณสิบคนคนรวยแต่แม่ไม่มีมาอยู่ว่าทุกเจ็ดคนนี่แหละ บ่ฮอดดอกประมาณสามสี่คนประมาณนี้ไม่ยิงเห็นสี่คนอพื่อมาเห็นแจ๊กดวงหนึ่งกาได้เคเห็นซอช็อตเพิ่นเอาลงในในคลิปมันแหละหน่อยนึ่งซอช็อตนั่นแหละเพิ่นเอาลงแล้วก็เอากับเราได้เบิรงจนจบดอกพอดีว่าให้เพิ่นส่งมาอีกบบหนึ่งเนาะให้เพิ่นส่งคลิพไหมดวงหีว่าจักบ่เหรอว่าบ้านโพนทวันแบบ อยู่บ oh, no uh, well, we yeah. uh, mm ้านพุธโอ้บ้รรพุนสว่างเออเพื่อว่าอยู่ใกล้แถวเข้มครองฉันเนาะเขาเบิ่งในคลิปนาวุธอยู่ฉันไปลงมาทีเดียวเลยแต่ถือว่าน้องเพื่อนยังบม่ได้ซับคือชักยายอยังเนาะไปกินยาไปกินยาซื้อมากินเองเห็นไหมไปกินยาซื้อมากินเองเนี่ยแบ่งได้ไหม้โหซื้อเจ็บในถ่ายที่เจ็บเจ็บอยู่แต่ว่าเจ็บออนไลน์ าผู้แหละชาวพี่น้องเนาะกต่มีแต่ว่าถ้าว่ามีเงินมีคำอะไรแบบไปเช็คเบิ้งน้ำเนาะแม่ซักยาไหลเลือดอะไรอย่างนั้นแน่เนี่ยเว้นนั่นจังหวะว่าโบนเน่ได้คืนมาได้คือไอ้จู่พิ่นเอาผู้เพิ่นมีประสบการณ์เกี่ยวกับเพิ่นไปกู้ภัยนะเนาะเพิ่นมาได้ยินมซาหลายเคลหลายไล่อยู่เด้อสองสามมือมือที่สามที่สี่มาเลยซ้ำในนี่สินะเย็บเป็นแห้ง มันนั่นบ่มีเงินมันจะเมาไานมดไปอยู่กับพอสองคนพี่น้องเนาะคือเห็นคือน้องคนว่าเราในขีดผ่านมาแหละมามาพอน่กันเนาะพอบนุเรศเวียงยังพอน้อหม้อบุญเล็กเราเห็นตุ๊กตากัะสุดส้มเนาะเจ็ดปีเจ้าปุสิบห้าปี๊บสิบห้าปีเออวันน้องแป้งคิดสามปีครับเออกะคือว่าอะไรเนาะพี่น้องเนาะกะในเฟซบุ๊กตอนนี้ถือว่าโอ้ฮือฮากันนะถือว่า คุนพี่เลยกแต่ตอนนี้ฮะแต่ว่าใน YouTube ก็ยังยังยังโปรคอยเ,เห็นกันบ่นยยนอยเนาะเพราะว่าไอเตียงรับทางลงมานี้เนะาะบอต้ารงบควอยลงไปคลิปหนึ่งพี่น้องเลยมีแต่ว่ามืออื่นเนาะบอต้าสิกลับลงมาอีกพี่น้องเนาะมือนี้บทท่านพี่น้องเลยมืออื่นกับชิลงมากับทีมงานไม่มื่นอื่นนี่ยังสีอะไรมือนี้ก็มากับไอเตียงแล้วก็จะได้กลับถือก่อดเนาะไอเตียงแล้วก็ยังสิเขครไม่โย เราเคบไมีเบ right? <Well. S 1> ียกับเดอตีแบบหมวางเบียรแล้วเมื่อื่นก็มีแต่ไปอย่างกสซนครน่ะไปหมูอันนนไปรอบเช่าเนาะไปตอนเช้า๋อไปรอบเช่าอาไอ้กับผู้เล่ชิลุมาหอดช่วงทิงเพียงผู้เล่ช่วงเพียงทีนักกับกิมงานลงมาอยู่น้องๆก็หลายคนอยู่อยากลงมาเอาไอ้ถามเจ้ากันไอ้เห็น อะไรลายๆคนเอาอลงเฟสว่าสิมาซอยน้องแป้งคนนั้นล่าคนนี้ล่าเน,นี่สรุปน,อน,อน,อนอ้องน่องน่องได้เงินจำนวนนั้นหรอบอยยังโบได้ยังบเงินยังเลยว่าเลขบัญชียังบมญเพิ่มอืมเอาี่น้องเนาะอันนี้คือข่าวลือชื่อเดอร์ผิดทองเลยกะคือน้องแป้งคนนี้ยังบบได้ครับการช่วยเหลืออียังแบบว่าเป็นเงินเป็นคำเรื่อแบบลายลายเพื่อนเว้าดอก แต่กะเพิ่นอ่าเพิ่นอาจจะยังรวบรวมอยู่บ่หรือว่าจังได๋บ่นี่โบต้ากับ่บ่บู้จักพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆน่ะน้องแป้งเพิ่นกับ่ทันได้มีการช่วยเหลือยังมากมายเนาะตอนนี้อ่าจจะมีแต่มื้อนี้กาะมีทางทีมงานเจนกเนาะแล้วกไอ้เตียงพี่น้องเนาะแล้วกะไอจู่พี่น้องเนาะไปบุญทวีนาะงานการอาจจะทางไอ้บุญทวีเราทนานครูเรียนเรื่องเราท่านบิดแม่นบ่อกแล้วก็หลายๆคนอยู่เพิ่นเข้ามานี่เนาะ อยากเขามาเยี่ยมมาคอยแหละพี่น้องเอ้ยเป็นไดฝ่ายผูกแขนได้ผูกแขนลูกให้เต้าแล้วบกน้นเอ้าบว่ามันมันเปิ้ลมันเกิดะันหันมันกระตุ้นไปเลยแล้วคิดหยังก็บอกเออกราบงบ่ได้มาเว้าเออเามีอยู่ฝายผู้แขนเดงนึงเอาไปวัดนั่นได้เช่นเดียวได้พอจับนํากันเนาะจับนํากันก็ได้เนาะอ่าเพิ่นนกดโคมื้อนี้ส เวลาแล้าวิธีแล้วงานจึงสๆทำลาบาสีหายเสนออกอืออืแต่นี้อันนี้เอาไปอนเนาะตะเก้าก็ติดได้ทงกบมันจะคอยชกระเป๋าหลดมันอ๋อมันนี่กีม่พวงตะเกียบไว้เป็นอะไม้าแตวัดท่านใจพี่น้องเนาะมาแต่วัดท่านใจม้าแ่วัดท่านใจอันนั้นท่านพอเป็นผู้ปลูกเน้ะ อ่ะเนาะพอเป็นผู้ปลูกเดียวจับต้องกันเนาะอ่ะอันนี้อ่าใส่กามือเอาก็ได้อามจะไม้แก้เนาะเห็นน้องเฟินแอมนึ่งแอมเลยให้ตอนนี้ให้ดีกว่าเต่าเด้อแบ่งเลยเจ้าคนดูดีนี่เองไรเจ็ดจะใส่ใส่ยันี่เป็นต่อไปเด้งเอาพอเนี่ยแล้วเท่าเลยถุงถุงยางไมอใช่เด่นเป็นสูบสุกอันหลายๆตุกไปในตีเก่าอ่าสูบดีที่งามๆตุกมาในตีใหม่จะสั้นนักอ่ะก็ได้ เอาเนาะพี่น้องพอกแล้วเกิดลืมได้พี่น้องเนาะแบบมันมันหลายเรื่องหลายเล้าเนาะหลายเรื่องหลายเร้าขื่อบอกมาเท่าไปนั่งขื่อบอกกันมาปุ๊บมาเนี่ยขื่อบอกไม่ว่าในก็ะแสนี้เรื่องมันมึนนั่นนั่นแล้ะเนาะวันนี้กับพ่อใหญ่กวนนอนย้อนยอพี่น้องเลยอยู่เรือนอยู่ซานคือ พวกปูนพวกนี้ด้ยินข่าวไปของเจ้าเนอโมเมนต์นพ่บ๊ทขุ่นขุ่นขว่นขูนพื้นขุ่นขุนขุ่นมุ่นขุ่นขุ่นมา่ากไว้่นข่นขุ่นมาฝากุ่นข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 ุ่น่นขุ่่นขุ่นข่นขุ่นขี่นขุ่นาุ่นข่นี่นน้่่น่นน่นนเ่น่เน่นาะ จได้ได้วะรุปได้ยังไม่มีอย่างน้บ่ได้มีอย่างของพวกนั่นเขาจะมาฝากเออมันเป็นของที่ฝากเ้มี่อนขาย่านมันเสียนะเขาบลย้องมัฝากอยู่นี้เลยมาฝากเลยน้เสแล้ว้อมัวกินมดมันสีลมนะเบื้องนะคะใบใไม่สีแปดเลอืรอบวกทีบวบลล่นี่คลอดได้คลอดเขาเป็นไพี่โตอบวกมันบีบกระบวบ บีบเอาซื่อๆนะพี่เองพื่อจะบีบเขาซื่อไปยังบวกเลยเนาะยังบวกแล้วหอดเราเจักชาวเขาเป็นเดือนลังกัวหอดหอดบอกกัวเ้ากัวเนาะกัวแล้วก็เป็นปีเลยชาวชาวปลายปีมันมันปวอมมันมันอยู่ในปีสองพันเออกาช้าวหาชาวพบอไรเออปีสองพันมันอยู่ในจ้าลูกครับบ่กกัแม่เลยก็ลูกเลยจะค้นลูกจะคนลูกสีคนลูกสี่ กช่คหนึงลูกชายคนหนึ่งได้ทำบันญิงแต่แต่ว่ายูยูมเจ้าหรือจะคนสามเออสามเอ้ยเอ้คนนี้แต่กันคุนีคนี่กับลูกชายหันเออเอยเอ้คนนี้ไปไปใกล้ใกล้วิงคนเปิเที่ยวกลาค่กลางคืนมันยากมันเพราะว่าคือวัยรุ่นมันทันมากรี่เ้นวันใกล้บอลเห็นมี้อ่าไม่มาแต่ฝากเงินมามาเดินงพอเลยแล้ว บพื uhm, som, er. masa, no e. ่อให้ผ hmm. uh ู huh. mm ้คนเท่ม hmm. ข mm ึ้น hmm. ก uh ันมากนะฉันนอนคว่ำจุกคว่ำยาดมีภผยนีมันเนาะอะไรกันอ่านี่แผ่นีมันนอนคนกันที่แหละค่าที่เจ็บพี่น้องเอ้ยอ่าคนบางทีหลายเห็นในคลิปอ่าหน่อยนึงนะอ่าเห็นในคลิปเออบาจุดท้ายโอ้ที่ว่าเฮิงเติมได้ฉันน้องเนาะเพิ่เติมแล้วเอาตีผิดไปผิดมาอยู่กันนาะใช่ ชุดท้ายมาเขาก็ดีเนาะมันก็คือพ่อเลยก็เลยถ่ายคลิปไวเออแต่ขอบใจเด้อน้องที่ถ่ายคลิปเนาะแม่่แเาาบถยนะก็ล้วเลยเนาะเจ้ากองบูชื่อเลยบ่เนาะเออของของบริพุญจักกันแม่นไหมมามามาบาทเดียวสั่งสั่งไปมันหลายคนมาสั่ซับซ้อนไปเลยเออมันก็นนั่งลเขมับจนเขียวนี่นะพี่น้องเลยเนาะเออแม่นบ้านพ่ออย่างหนุ่ม ยิกหไมตีข้างอันโคยิกเล็บข้างนาเลยมันบริสว่าความหมายคือมันกับโเลหนาไปแมงคือหอยออกแล้วมันหอยโยถ้กคิว่าจักมือพี่น้องเนาะอดีได้น้องเพิ่งยังแบบว่าแบบบอเจ็บกว่านี้ทีนะ่ะทเนี่เนาะถ้าแน่มันหนาหนาะแถมแถมโบแมนคนในพื้นที่นี้ครับเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นคนพื้นที่แต่ว่าหนีไปอยู่บ่วนอื่นออทอใครก็บ่พาเว้าเลยเนาะอือๆๆเอาจังได๋ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะเรื่องนั้นกให้เป็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นจัดการเนาะกทางเฮาก็มีแต่นี่แหละมาเจาะจงเฉพาะน้องเพิ่นที่ชื่อดอกพี่น้องเอ้ยป่ะมีแต่นั้นแหละมื้ออื่นอ้ายสิลงมาใหม่เนาะโดเอาสดีเด้อซั่นโด อ่าทางเมีป้าเนาะเจ้าเนาอบอ่ะอ่าเอออ่าหางต่อเพื่อนรักไงหนึ่ง่น้องเนาะเพื่อนซานบวกไปแล้วโอ้ยป้าจะได้กับป้าได้เด้อจเด้อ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 อ่าจะได้กับได้บบดนี้ไอ้เอ้ยโด้อเอาสบายดีเนาะอ่าชื่อเครื่องลงให้เมียก่อนเปลงขายู่บุญท่าน บุญไทยบุญมือนี่เปล่าบุญบ้านเฮานี่บ่แมนแมนเพื่อเป็ขายอยู่ในเมืองผมบ่บ่ลงขายในงานบุญนั่นแหละยนี่เงี้ยบอกขายเครื่องนะแมนเอ่อบ่แม่ผู้เสียผู้สาวนึกอื่นดอกะเอาตาสบายไปเนี่ยด้วด้วยอืมปาองมีกลับเด้อโด้วยด้วยมือไรชนงมาใหม่อ่าปาตาพี่น้องเลยเนาะพี่ตาบ้าเขาเนาะหากว่พ่อแม่พี่น้องกีบซี บานใดเนาะอยากช่วยวยทางน้องเพิ่นกอื่นเนาะทางบ่อตาสิลงมาใหม่พี่น้องเอ๋ยอ่ามื้อนี้กลับขึ้นก่อนเนาะอ่ากลับขึ้นก่อนพี่น้องเอยมื้ออื่นสิลงมาใหม่กับทีมงานนั่นแหละพี่น้องเอยอ่ามื้อนี้ลงมาเบิ่งก่อนว่าซั่นเนาะพอดีว่าทางอ้ายเพิ่นกน้องซานกระบากน้องเพิ่นเด็กน้อยพี่น้องเอยเนาะ13ปีชื่อคูโอ้ยลุมทงไรอ่าทุมลุม ทุกรุ่มตีพี่น,อนอ้องเนาะอ่าหน้าซ้ําหน้าเขียวเบิดน้องเราก็ได้อ่ะโอเคพี่น้องนั่นๆล่ะเด้อบาดนี้เด้อสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย